นี่ไง shortcake ibloom อุ้ยสภาพดี นี่แม่ไม่มีรสสตรอเบอรี่
ซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อุ้ยแกงคิตตี้อะคือน่ารักมากฮะ ขาไก่ในตำนานพ่อขับรถทับเอาไฟเผานี่จุดไฟเผาแล้วนะก็ไม่ไหม้
มีใครอยู่ข้างในบ้าง
ใครจะไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าเฌอแตม
นี่ไงคะ
โอ้โหเปิดมาตาแป๋วแหววกันเต็มเลยอันนี้นะคะที่หน้าตาเหมือนตู้เสื้อผ้าเนี่ยนะคะเฌอแตมเขาใช้เก็บของเล่น
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้แม่รู้สึกว่าล้นค่ะแม่อยากจะเอาของเล่นมาเก็บเพิ่มแต่ตู้ไม่พอแล้วก็เลยจะมาเคลียร์ของเล่นสุดรักของเฌอแตมที่อยู่ในตู้นี้ตุ๊กตาพวกนี้เดี๋ยวเราจะบริจาคให้หมด
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่หมดไม่ได้จานเดียวได้แต่ห้ามหมด
นิดเดียวคือตัวไหนล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้สักตัวเลย
บริจาคไม่ได้
งั้นเรามาชั้นนี้ดีกว่าข้างบนนี้นะคะคืออะไรรู้ไหมเฌอแตม
สกุชชี่
จำได้ไหมว่าเป็นไงบ้างอะ
จำหมดไม่ได้หรอกค่ะ
เป็นสกุชชี่โบราณของเรานะคะที่มีอายุเป็น10 ปีบางชิ้นอายุ20 กว่าปี
มีด้วยเหรอคะ
มีเพราะตอนเราเริ่มเก็บอ่ะเขาก็คืออายุมากๆแล้วเรามาเก็บต่ออีกประมาณ10 ปีเราก็เลยมีสกุชชี่ที่อายุแก่กว่าเฌอแตมมากฝั่งนี้ค่ะก็เป็นสกุชชี่2ชั้นเต็มๆตรงนี้ไม่ได้เล่นเลยเห็นไหมเก็บมาตั้งนานแล้วเนี่ยเราควรจะโละข้างล่างเป็นตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยนะคะเป็นพวกกระเป๋าสะพายที่เป็นตุ๊กตา มีใครจำได้ไหม เฌอแตมจำได้ไหม
จะไม่ได้
เราอะเคยบริจาคไปแล้วเยอะมากๆเยอะแบบอย่างนี้เลยอะรอบหนึ่งพวกนี้คือเราคัดเอาไว้แล้วเพราะว่ารักและเสียดายแต่ว่าตอนนี้อาจจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่เราบริจาคนะคะอาจารย์ช่วยหยิบทุกอย่างออกมา
เราควรจะบริจาคหรือว่าขายดีอะคะเพราะว่าอันมันจะมีมูลค่า 3,000
เป็นไปได้ เพราะว่าบางอันน่ะตอนเราได้มาค่ะก็ราคาเป็นพันเฮ้ยตกใจ
ไออุ่นมัน
ฮะอยู่อย่างนี้ได้ไงอะ
ไม่รู้
ทุกคนฉันจำจะไม่รู้ได้ไงเนี่ยถุงโอริโอเนี่ย
เยอะมากเลยอะ
ใช่ หอมไหมพีช ibloom
จำได้เหรอคะ
จำได้เป็นบางอันบางอันอาจจะจำไม่ได้แล้วนี่ค่ะแกงนี้แม่ชอบมากเลยอะจำได้ไหมใครเล่นสกุชชี่นะเราเป็นแบบว่ารุ่นแบบเล่นมาหลายปีอะค่ะจะต้องรู้แกงนี้ของ ibloom ที่หายากมากๆใช่
ฮะ หรอ
สภาพดีมาก
หรอ
จะเป็นแกงที่เป็นรถถังนะคะจะมีทั้งแบบรถถังพ่อรถถังแม่รถถังลูกรถถังเป็นสิวอันนี้เป็นรถถังแม่
รถถังเป็นสิว
ใช่หมดยัง คือจะบอกว่าอันที่แบบเด็ดสุดๆอ่ะคือ shortcake ibloom นะคะที่ตอนนั้นก็เป็นพันอ่ะมี3รสเหมือนแม่จะมีแค่2รสขาดไป1รสมาดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็สภาพเป็นยังไงไม่รู้จะเยินไปถึงไหนแล้วด้วยเนี่ย
อุ้ย เยอะมาก
นี่ไง shortcake ibloom อุ้ยสภาพดี
มีอีกอันนึงค่ะ
นี่แม่ไม่มีรสสตรอเบอรี่โอ้ยอยากได้อ่ะเราหารสสตรอเบอรี่มาเพิ่มไหมเฌอแตม
ไม่เป็นไร ทำไมเรามีเยอะจังคะ ซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ก็ตอนเด็กๆเฌอแตมชอบไงอ่ะมาดูกัน
แม่คะ
ฮะ
ฉันเคยแอบเปิดพวกทุกอย่างตรงนี้กับไออุ่น
ฮะ
ถ้าเหมือนเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่อะในภาษาอังกฤษ ฉันกับไออุ่นบอกว่า
จริง
Hello guys, today we're gonna be unpacking the old squishies we had.
จริงเหรอแล้วใช้อะไรถ่ายอะ
ไม่ได้ใช้อะไรถ่าย คุยกับตัวเอง
กล้องมโนเหรอ
อ่าฮะ
เราเก็บให้แม่เรียบร้อยหรือเปล่า
เรียบร้อยนี่ไงเรียบร้อย
อ๋อมีหน้าล่ะถึงได้มีเปลือกโอริโออยู่อะใช่ไหม
ใช่ฉันจำอยากมี squishy signature หนึ่งที่มันจะพกไปทุกที่
อุ๊ยมันมีสกุชชี่เฌอแตมด้วยนะตอนเด็กๆอะ
หายไปแล้ว
อยู่ไหนอะ คิดไม่ออกแต่มีสกุชชี่เฌอแตมอะตอนเด็ก
squishy เคยทำเหรอคะ
เราไม่ได้ทำแต่ว่าเป็นสกุชชี่ของญี่ปุ่นที่หน้าตาเหมือนเฌอแตมอะก็เลยสั่งมาตอนนั้นสั่งมาแจก
เออ
แล้วมันอยู่ที่ไหน
ใช่ไหม
อ่ะมาดูกันดีกว่า
อันนี้
อ๋อ เป็นแต่
ก็มันถูกอย่างนี้มันก็ต้องแบนสิใหญ่มากเลย
พุนี่มารู้สตรอเบอรี่ rainbow นะคะแบนแต่ไปแล้ว อุ้ย King Monkey อะไร
นี่น่ารักจัง
สตรอเบอรี่พุนี่มารู้เหมือนกัน slow ไหม slow มากเรามาแยกอันที่เป็นพุนี่มารู้ก่อนดีกว่าพุนี่มารู้ไว้ตรงนี้
โอเค
ไอ้บูมส่งมาให้แม่
อันนี้พูนิมารุ
อันไหนไม่รู้ก็แยกไว้ก่อน
พูนิมารุอีกแล้ว
ไอ้บูม baby เมื่อกี้เป็นรถถังอันนี้เป็นเด็กน้อยเห็นไหมมีเด็กก็เป็นเฌอแตมอันนี้เป็นคุณนายเมื่อกี้ให้ดูค่ะก็คือแม่แล้วมีอันหนึ่งที่เป็นหน้าสิวหน้าสิวจะเป็นคุณพ่อนี่ไง <laughs> รถถังแก๊ง3คน
ibloom อันนี้ยังดู
ไม่ใช่อันนั้นพุนี่มารู้
โอ้พูนิมารุอันนี้ก็ยังดู สวยอยู่
พุนี่มารู้ซีรีส์เนี้ยแม่เก็บอยู่พักหนึ่งเพราะน่ารักมากที่เป็นแบบหมีแล้วใส่หมวกเป็นไอติมอะค่ะบางอันก็เป็นนางเงือกด้วยนี่เป็นทั้งหมีไอติมและนางเงือก
พูนิมารุ
น่ารักปะหมวกเป็นแตงโมเฌอแตมตื่นเต้นเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อนอันนี้เป็นกีวีนะคะ
น่ารัก พูนิมารุอีกแล้ว
นี่ครบแหละแก๊ง3พ่อแม่ลูกอันนี้ที่แม่บอกว่าอายุน่าจะเกือบ20 ปีค่ะเป็นคุณปู่แมวน้ำ ibloom นะคะอายุ20 ปีนะคะอายุมากกว่าเฌอแตมถุงยังไม่ได้แกะเป็นแพ็กเกจเก่าด้วยตัวนี้น่าจะเอาไปขายได้แพงเลยเฌอแตม
100,000
ใครจะซื้อสกุชชี่100,000
อันนี้คือ ibloom
ibloom English Bread นะคะช่วงนั้นน่ะ ibloom ออกอะไรมาต้องรีบไปซื้อนะเพราะว่าหมดเร็วมากแป๊บๆหมดแล้วก็ราคาแพงถูกสุดตอนนั้นน่ะ 850อ่ะถูกสุดน่ะบางร้านที่ขายราคาแรงๆก็จะ1,200น่ารักปะ
น่ารักโอ้ยอันนี้ฉันเก็บ
อ้าว
ดูสิคะ
Chubby Seahorse น้อง seahorse นี่เราบริจาคนะคะอุ้ยเจ้าหญิง สวยเชียว
บริจาคค่ะ
ย้ายบ้านย้ายบ้าน
อันนี้เหมือนปังอะไรก็ไม่รู้อะเหมือนปัง
อันนี้เป็นแบรนด์ที่แม่ชอบมากค่ะ Cafe de N นะคะ แบรนด์นี้น่ารักหมดทำออกมาดีรายละเอียดดีแล้วก็แบบชิ้นเหมือนขนาดเท่าขนมจริงอะ่ะไม่ได้แบบใหญ่บิ๊กบึ้มเป็นของเล่น อันนี้ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะแต่เป็นรูปกบ tag เป็น tag ญี่ปุ่น
ดูสิ
อันนี้น่ารักมากไอติมคิตตี้นะคะซาริโอ
อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันค่ะดู ฮันนิโย
เป็นรูปช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
บางอันมันก็กรอบแกรบใช่ไหม
อันนี้ไม่กอบแก๊บกอบแก๊บต้องเป็นคิตตี้
มีไหมอ่ะหรือบริจาคไปหมดแล้วพวกกรอบแกรบ
อาจจะบริจาคไปแล้ว ibloom หมีคริสต์มาสออกมาช่วงคริสต์มาสนะคือพวก ibloom แพงอะแต่ก็สวยจริงๆใครที่เล่นสกุชชี่ก็จะรู้ว่าเป็นแบรนด์ที่แบบอันดับหนึ่งเลยอะค่ะของสกุชชี่อะโดนัทนะคะบริจาคไปอีกหนึ่งปลาหมึกค่ะปลาหมึกอันนี้ก็บริจาค
อันนี้เก็บฉันชอบมาก
อะไรเป็นขนมปังชูครีมนะคะที่เป็นคิตตี้เขาจะมีจุกงี้ไว้เสียบกับรูลำโพงโทรศัพท์ได้แล้วเราก็ห้อยแต่แม่ก็ไม่ได้เอาไปใช้เพราะว่ากลัวหลุดหายค่ะ Happy Birthday กระต่ายวันเกิดบริจาคจ้า อันนี้น่ารักจังเลยอ่ะเฌอแตมบริจาคไหม
บริจาคให้ดูอันนี้สิ slow rice มากเลยแล้วก็นุ่มมาก
Slow life
slow rice rice
<laughs> อ๋อ slow rise คือขึ้นช้าเหรอน้องแกะนะคะบริจาคซาลาเปาช่วงที่สกุชชี่ฮิตมากๆอะไรอะไรก็ออกมาเป็นสกุชชี่อะเหมือนอันนี้จะเป็นกลิ่นแกงกะหรี่นะสมัยก่อนอะแต่กลิ่นไม่อยู่แล้วอะ ของอะไรดูด้วย
Cutie Creative
อ๋อ Cutie Creative ใช่ยี่ห้อนี้ก็ดังเอาปากกายักษ์นะคะ ย้ายบ้านโตเกียวเบเกอรี่โรลเค้กอันนี้น่ารักมากเลย เก็บอันนี้แม่ชอบคือแต่ก่อนนะแม่ชอบอยู่3แบรนด์นะคะคือ ibloom Cutie Creative แล้วก็พุนิมารุ
มันแบนมากเลยอ่ะแม่
ว้ายแพนเค้กยักษ์แบนแล้ว ไม่ขึ้นมาเลยแบนแล้วแบนเลยขนมเค้กอันนี้น่าไปเล่นโอ้ย ปุบยุยี่ไปหมดเลยพวกเป็นแบนเดี๋ยวแม่เอามาแยกไว้ก่อนนะคะว่าเขาจะกลับขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่าพออยู่ลึกๆก็แบนสกุชชี่กาแฟ อึกกึกกึกกึกทุกอย่างเป็นสกุชชี่เห็นไหมสกุชชี่ไส้กรอกอันนี้ก็เก่านะอันนี้โบราณมากเลยอะเหมือนแรกๆรุ่นแรกๆที่เราเล่นสกุชชี่เลยอะสกุชชี่น่ารักปะ
น่ารักอันนี้
คิบรุอันเนี้ยค่ะ590อะเนี่ยป้ายราคายังอยู่เลยอะ
แล้วมันยังอยู่ในคุณภาพที่ดี
โอ้ยเป็นแต่
อยากดูฝั่งนี้มั่งอ่ะ
แอปเปิลกาแล็กซี่ก็แอปเปิลเขียวดูสิหยับยุยี่ไปหมดแล้วอะเมื่อก่อนเขาจะเป็นกลิ่นกาแล็กซี่ด้วยนะรู้จักไหมกลิ่นกาแล็กซี่ <laughs> เหมือนกลิ่นบลูเบอร์รี่อันเนี้ย
แล้วรองเท้าจะกลิ่นยังไงอ่ะ
อาจจะเป็นกลิ่นวานิลาก็ได้เพราะเขาคือเค้กวานิลาแก๊งหมีพูนิมารุนะคะแน่ฮะ
แม่
ว้าสกุชชี่ขาไก่ ขาไก่ในตำนานใครที่เคยตามช่องเราเมื่อแบบตั้งแต่5 6 7 8 ปีที่แล้วอะจะรู้ว่าน้องขาไก่อันเนี้ย เป็นขาไก่ในตำนานค่ะทุกคนคือช่วงนั้นนะพ่อโยเยกอะพยายามจะทำลายสกุชชี่อันนี้ขับรถทับเอาไฟเผานี่จุดไฟเผาแล้วนะก็ไม่ไหม้ขับรถทับก็ไม่พังโยนลงเครื่องซักผ้าซักๆอะซักเสร็จก็ไม่พัง
เคยโยนจากตึกด้วย
โยนจากตึกกี่ชั้นจะไม่ได้แล้วอะตึกคอนโดสูงๆเลยดาดฟ้าคอนโดอะก็ไม่พัง
แล้วมันกลับมาหาเราได้ไงอะ
มันไม่ได้ไปไหนโยนลงไปแล้วก็ลงไปเก็บสภาพมันก็ยัง
อ๋อไม่มีคนช่วยเราเก็บยังได้ไหม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตกเข้าไปในบ้านหลังนึงอะ เราต้องขอให้เจ้าของบ้านเขาเก็บมาให้คือทำทุกอย่างก็ยังไม่พังนะคะชื่อสกุชชี่ขาไก่ในตำนานรักที่สุด
มันขาไก่ไงฉันเห็นเป็นอุ
อะไร ก็เป็นน่องไก่ไงจับกินอย่างนี้งมนี่พูนี้มารู้อันนี้สวยมากสภาพดีสุดๆ
อ่ะนี่ไงมีขาไก่กับอันนึง
ใช่
ขาไก่
ก็อันนั้นไม่ใช่ใน
สุขภาพดี
สุขภาพดี
เนี่ยเทียบกันค่ะ เห็นไหม
นี่สกุชชี่ชิ้นแรกค่ะเป็นชิ้นแรกของเฌอแตมเลยเป็นปลาวาฬ ibloom ขาดด้วยนะจำได้ไหมขาดได้ไง
จะไม่ได้
เฌอแตมเอาไปอาบน้ำ พาปลาวาฬไปอาบน้ำนะคะห่างเลยค่ะแต่นี่ซ่อมแล้ว
ดูอันนี้สิค่ะ ดูเก่ามากเลยอะ
เมื่อก่อนเขาชอบเอาไว้วางข้อมือเวลาใช้เมาส์อย่างนี้
ฉันทำถูกด้วยฉันเห็นฉันทำอย่างเงี้ย
เนี่ยแก๊งหมีเราอะเยอะอะแม่ว่าเอาหมีอะมาตั้งโชว์ดีกว่ามีตู้โชว์อะตั้งตึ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 งนั่งเงี้ย
โหแม่มันมีอันเก่าเยอะมากเลยอะแบบเก่าสุดๆก็มีอะค่ะอุ๊ยนี่น่ารัก
สมัยก่อนเขาชอบออกพวกครัวซองยักษ์ขนมปังยักษ์อันนี้คือ
หอมมากเลยอะ
หอมนี่ไงมี pretzel ยักษ์ด้วย
ขอดูไหมคะ
มีอีกแล้วแต่อันนี้เบี้ยวบุบบิบ
มาฮอทดอก
ขนมปังยักษ์พวกนี้มารุจัมโบ้เบเกอรี่นะคะเป็น pretzel ยักษ์
ปริจาก้นถุงของนี้เป็นอันเก่าๆสุดๆเลยอะค่ะ
น่ารัก
ดู
นะ
หอมมากเลยอะ
สภาพดีมากเลย อะไร
น่ารักมากเลย
อะไร
แฮมเบอร์เกอร์
ห่อกระดาษแบบแฮมเบอร์เกอร์แท้ๆ
หอมด้วย
ทุกคนดูนี้สิ
ทำไมมี sprinkle อยู่บนนั้นด้วยคะ
<laughs> มี sprinkle อยู่บนอึสกุชชี่อึ
อันนี้กลิ่น nostalgic
ฮะ
แบบกลิ่นเวลาได้กลิ่นตอนแบบเด็กๆอะค่ะ
ดมแล้วคิดถึงกลิ่นตอนเด็ก
แม่นี้แม่ยังไม่ได้เปิดเลยไหม
ๆว้ายพังยังสกุชชี่เค้กโรลช็อกโกแลตยุยี่ไปหมดแล้วอะ
อะโวคาโด
คือพอเก่าแล้วอะค่ะบีบก็จะเริ่มมีรอยแตกเนาะ
ตอนนี้เราท่วมสกุชชี่เลย
สกุชชี่ท่วมตัวคิตตี้แตงโม คิตตี้โดนัทคิตตี้สับปะรดอุ้ยอันนี้เราซื้อที่ญี่ปุ่น cinnamon roll นะคะที่อยู่ในถ้วยไอติมน่ารักมากตี้ใส่หมวกแอปเปิลจริงๆที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาก็ยังมีสกุชชี่เยอะมากเลยนะคิตตี้โบราณไปไหนก็มีขายเยอะแยะค่ะแต่ว่าของไทยเราอ่ะเหมือนจะฮิตน้อยลงแล้วเนาะซีรีส์สกุชชี่น่ารักปะล่ะเค้กสกุชชี่ที่มีหางนางเงือกเฌอแตม
อ่อน มันแบบ fragile มากเลยอะค่ะแบบนิ่มจนแบบมันเหมือนจะพังตอนไหนก็ได้
เราซีรีส์เนี่ยเขามี3อันจะบอกว่าเลิศทุกอัน
นิ่มแบบ
นิ่มเละเทะเลยใช่ปะ
นิ่มเหมือนสลามอะ
เค้กยูนิคอร์นอันนี้ก็ อะไรเป็นไอติมความอยู่เป็นคนไอติม
เพโก
เป็กโกจังเมื่อกี้เรามี cinnamon roll ในถ้วยไปแล้วนะคะนี่เป็นคิตตี้อยู่ในถ้วยโมจิถั่วแดง อันนี้ก็ซื้อที่ญี่ปุ่นเหมือนกันอุ้ยแกงคิตตี้อะคือน่ารักมาก
อันนี้จากญี่ปุ่นเตรียมช่อที่อยากเปิดเนื้อแบบกำลังดีไม่นุ่มเกินไม่แน่นเกิน
นั้นพูดถึงสลามหรือสกุชชี่
ก็เหมือนกันอะ
อุ้ยนุ่มมากอันนี้คือสายไหม cotton candy สวยเนาะแล้วยังดูใหม่มากๆอยู่เลยอะเสร็จแล้วนะวันนี้เราเคลียร์สกุชชี่ไปได้ล็อตใหญ่ๆเลยแล้วน่าจะได้พื้นที่ในการมาเก็บของในตู้นี้กลับมาเยอะพอสมควรนะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ